โอ้กิน
ของกิน
เสียได้
อุ้ย
ที่เซเว่นเราก็มีนะ
ไม่อยากกินเอาชาไว้กิน
ที่เซเว่นเราก็มี
โอ้ยชาอะไรนะลูก
มันเป็นชาเขียวค่ะ
นั่นนั่นนะก็มีอะไรนั่นดู
เอออะไรเนี่ย
ยุบอกว่าไม่รู้จะดูอะไรก่อนเลย
อะไรอีกนะคะ
ไม่พอไม่ชาเขียว
ชาเขียวแม่ชอบ
แม่เขาชอบชาเขียว
มันมีถุงนึงแต่ว่าไม่ได้เอามาเราได้เดิน
ฮะ
ยุยุได้อะไร
เออมันมี
แต่ว่าที่
ไปอ่ะ
ถุงไม่ใช่หรอ
สนามบินอ่ะไม่
นี่มีบิ๊กเกอร์สองตัว
อือหืออือหือ
อันนี้ให้หลานอันนึงดีกว่าเนาะ อันนี้ลูก แบ่งกัน
อืมขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
อันนี้เอาไปลูก
อืมสวยจังเลย
ตัวเดียว อะไรก็ไม่รู้
บานาน่า
อะไรมันมาก
เดี๋ยวหาก่อนนะ
ไม่เหมือนกล้วย เหมือนกล้วยมาก
ฮะ
แม่แม่มันไม่สวย ในยี่ห้อนี้มันแพงนะเนี่ย
ไม่สนใจใครเลยยุอ่ะ
ไม่ยี่ห้ออะไร
อ่ะอ่ะ
แล้วนิ้วอีกอันนึงอยู่ไหนกล่องมีแค่กล่องเดียวเหรอ
อ่ะ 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 อะไรวะยุ
อืม
เอ้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยมันมีแค่กล่องเดียวเหรอ
อะไร
แม่ยาย
มันทำหน้าโอ้
เนี่ยครับ
ใจจ้ะ
โอ้โยชอบ
นี่ซื้อมาร์กหน้ามาฝากพี่นิว แล้วก็แป้งอันนี้ด้วย แล้วก็
ปิยุ ปิยุแม่ว่าไอ้คนเนี้ยมันทำหน้าเหมือนปิยุอะ
เออเนี่ยดูพวกยูนั่งดิ
เสื้อขาวเนี่ย
โฟมล้างหน้าด้วย
โอ้โหย
เหมือนมาก
ดูทำดูทำวายุทำ
นี่ของฝากอีกอันไม่ใช่เหรออันนี้คืออะไร
เออเอาเราค่อยออกมาลื้อ แล้วก็
เอาแล้วยุ
โฟมล้างหน้าให้แม่ยาย
โอ้โห หนูไว้ใจกันเถอะ
อ๋อนั่นมันของไอ้นั่นเอาเองนี่หว่า
ที่อะไร
เออ
มีลิปมันด้วย
โอ้โหเจริญเจริญนะลูกมีลิปมัน
ลิปมัน แบ่งกัน
อื้อหือ
อุ้ยขนมอีกแล้ว เอาไปลูก
เยอะ
เอาไว้น้ำใหม่กินเถอะ น้ำใหม่ไม่ต้องอ้วน
แบ่งกันแบ่งกัน
ลดความอ้วนอยู่ เนาะยุเนาะ
น้องเอาอะไร ขนมซากุระ
ดูยุอ่ะยุมองใหญ่แล้วอ่ะ
ซาซาซา ของใคร
แน่เรื่องขนมนี่ไม่ได้เลยนะ
เออ
เอาไปตั้งใส่ตู้ ว้าวว้าวว้าว
ฮะเอาอะไรนะไปตั้งในตู้ อะไรตั้งในตู้
เออนะ ไปตัวแล้ว
เฮ้ยแล้วกระเป๋าที่ฉันซื้อให้แม่ใหญ่มันอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
เยอะจัด
ในนั้นไง
มันเยอะจัด
ต้องซื้อไปให้มันไว้เลย
ฮะ
กระเป๋าไหนล่าสุดเหรอ
เออกระเป๋าที่ซื้อที่สนามบินน่ะที่มันสวยอ่ะ ที่มัน
ก็อยู่ในถุงนั่นไงที่เราไม่ได้เอามาไงเราหยิบมา
ถุงที่ไม่ได้เอามาไง
มันเหมือนอันนึงที่มันอยู่ในถุงที่ซื้อขวดนั้นอะ
อุ้ย
นี่อะไร
โอ้ย
ถุงที่ซื้อขวดใช่ไหมที่ซื้อให้ก๊อฟอะแล้วเขาก็อยู่ของว่ะ
นั่นเนาะเด็กมันได้เยอะเลยเอาละได้แล้วยุยุได้อะไรเป็น
โอ้นี่ลองกินไหมพี่
ไม่ชอบกินบ๊วย
กองเลยอ่ะ
เอาขนมมา
ชอบกินแต่
อ๋อหนูไม่ชอบกิน
อะไรนะ
ครีมกันแดด
บ๊วยชอบกินแต่เฉาก๊วย
ไม่ไปแกะดู
อ๋อ
ฮะ
ครีมกันแดด
อยากได้อะไรลองกินดู
เขาบอกไม่กินบ๊วยกินแต่อะไรนะเฉาก๊วย
เฉาก๊วย
ตายแล้วเฉาก๊วยเอามาจากญี่ปุ่นเลย
เฮ้ยอันนิดนึงเดียว
ไม่มีหรอก ซื้อบ้านเราก็มีเฉาก๊วยอะ
อืมลองชิมสิ
<laughs>
ยาสีฟันฟันขาว
อ๋อนั่นไงจริงๆด้วยอยู่ที่บ้านเราไอ้ถุง
เออ
โอ้โยรับยาสีฟัน
เนี่ย เนี่ยถุงวางไว้ที่บ้าน
ฟันขาว
ฟันฟันขาว
ไม่เอาแล้วโอ๊ยให้เลียไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
ทำไมอ่ะ
<laughs> ทำไมอะอร่อยไง
น่าจะก็อย่างไร
อร่อยตาย
โอ้โห
หนังกาเอ้ย
อยู่เอ้ย
ก็หน้าเป็นคน
ลูกอมแก้เจ็บคอ
ลูกอมแก้เจ็บคอ
อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง
โยเขาตื่นเต้นกับการอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
เอ้ามันเหลือมันเหลือออกมามันเหลือ
มันระเบิดลูก
ดูดิระเบิดอีกแล้ว
พออากาศเปลี่ยนมาเข้าร้อนปุ๊บ
ไม่หนูเห็นตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่ มันระเบิดมันไอ้
ตกใจ
หนูเห็นตั้งนานแล้วแต่หนูไม่อยากบอกแม่
นี่มันก็เติก
อืมเดี๋ยวพ่อ
ใหญ่
เดี๋ยวไปดูกัน
ใหญ่เขายังไม่เห็นเดี๋ยวเขาก็มานั่งสิงก็เอาอันเก่าๆมาวางเหมือนเดิม อากาศเปลี่ยนอ่ะมันร่องมันเล็กจ้ะคนปูกระเบื้องอ่ะ
เอาแล้วยูหันไปดูทางนู้นแล้ว ทุกคนยูตื่นเต้นกับของน้า <laughs> หันไปดูใหญ่แล้ว
กระเป๋านี้ให้พี่นิวดีกว่าน่ารักดี
เต็ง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 
เอ้ยวันนี้ทำไมพายุสงบจังยูนั่งนิ่งอะ
เราซื้อมาซ้ำเมื่อไม่ซ้ำนะ
อายุ
กระเป๋าภูเขาไฟฟูจิให้แม่ใหญ่
โอ้ยขอบใจจ้ะ ใครอยากได้ไปโรงเรียนวะเนี่ยมีคนอยากได้ไปโรงเรียนดิ
ใส่มาจาก เลือก figure มาแค่อันเดียวเองนะ
โอ้โหมีจักรยานด้วย
อุ้ยโยขี่จักรยานเหมือนโยเลยอะ
และ
อันนี้ไงอ๋อนี่จะซื้อให้เนสเนี่ย
อืม โอเคว่ะ
บ้านไหนบ้านไหน เอาไปซักก่อนเลยเนี่ย
ฮะ เขาบอกเอาไปซักก่อนที่แม่ใหญ่
นั่นน่ะ ใครใครใครชอบ
อ๋อข้างในเป็นอะไรเป็นโฟม
มันของแม่ใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เอาไปซักก่อนสิเขาว่า
ขนมไม่กินเหรอลูกกินเปล่า
เนี่ยโยอยากดิ
ชิม
ก็ชิมอะไรก็ชิมสิลูก
นี่มันนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใหญ่จะสลับกันนะระหว่างโฟมกับยาสีฟันนะ
แม่ใหญ่จะเอายาสีฟันไปฟอกหน้า
เออไม่มีภาษาไทยเลยนะ
เอาแล้วโยยูแกะแล้วลองชิมดิ
อ๋อนี่เขาเขียนว่าจะนี่ว่าจะนี่
หุยมันคืออะไรยู มันเป็นรูปอะไรพันอะไร
แม่แม่หนูไปเปิดน้ำก่อนน้ำมีเปล่า
พันอะไรลูก
ในกระมังอะมีแม่ใส่กระมังไว้
อ๋อ พันอะไรยู
ไอเดโนซอรัสเลยไม่รู้อะ
อ๋อไดโนเสาร์แน่เลย
ไอเดโน
มันมีมันมีหลังคาไหมล่ะ ที่ที่หลังมันมีหลังไหม
อะไรนะ ไม่มี
ว้าเออ ที่มันมีงอที่ อันนี้อะไรอะไรไซโนซอรัสที่มันมีงอมีเนี่ยตรงหัวอายุ
โอทาโรซอรัส
เออ อะไรสักอย่างอ่ะ
น้ำมาแล้วครับ กิ้งก่าซอรัส
ปั๊บ เออกิ้งก่า
อะไรมันก็มากันแล้วมั้ง
อุ๊ย
มาโอ้
มันหายไปไหน
นี่ยุเขาไปสนใจตรงนู้นแล้ว กินแล้วไม่แบ่งน้องมั้งอ่ะอ๋อน้องมีอันหนึ่ง
ทำไมได้แค่นี้เอง
อะไร ดูของน้องใหม่ดิโคตรเยอะ
อื้อหือดูดิ
โคตรแย่
ยุหันไปดูแล้วยุ ดูดิ
โคตรแย่โคตรแย่
ไม่ได้แบบตัว
บ้านเรามีไหมเนี่ย
คนละ
มันก็จะมีแต่ไม่
แม่ไม่ได้หน้าปก
ไม่รู้
อันนู้นราคาดีกว่านะ
ได้รูปนี้
ไหนไหนโยได้เออโยได้ที่มีแผงหลังอันนี้อะไรรัดรัดนะ โยอะไรวะ
เป็น เป็นต้นสอรัสปะ
โอ้
อร่อยอร่อย
มั่วอย่ามั่วเธอลืมหมดแล้วฉันว่า
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย
แต่กระเป๋าแม่ใหญ่อยู่นู่นอีกอันหนึ่งนี่หว่าโอ้ เวอร์แล้วบ้านเราจะมาขายกันขนาดนี้ได้ไง
ใครแล้วก็นะแม่ก็นาไง ไม่
ดีเออแค่แบบไม่ต้องใส่
เออแตก
แตกแล้วว่าย
ก็ว่าก็
โดนยิงแล้ว โดนยิง อ่า ตาย
อันนี้ไปดิเนี่ยของน้ำใหม่อะไรก็ไม่รู้
เต็มเลย
อ๋อแดง
ถือดีๆลูกถือดีๆน้าก็ฟ้องนะ
มันชี
อือหื
โอ้
อ
อืม
เอากล่องมาซีล่าตัวเองครับ
เอาไปหมดเลย
ไปหมดเลย
สมบัติเธอ
อ่าเดี๋ยวให้วายุวาโยเขาตื่นเต้นกันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ฝากติดตามช่องวายุวาโยด้วยนะจ๊ะ
อ๋อนี่ไงกล่องขี่จักรยานเนี่ย
เออหัก
อ่ะลูก